อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
วันนี้รายการเช้านี้ที่ภาคเหนือเฮาอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมครับ เป็นจิตอาสาไปออฟคำว่าจิตอาสาเนี่ยใจต้องมาก่อนแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าแฟนๆรายการของเฮาหลายท่านหลายคนในช่วงเวลาว่างนอกจากมาเฮาเนี่ยการกับปกติแล้ว
อืม
การที่ได้ทำงานเพื่อสังคมมันเป็นอย่างที่สุดยอดของชีวิตนะ
แม่นเจ้า แล้วต้องบ่เดือดร้อนเฮาตัวนะบ่เดือดร้อนครอบครัวอีตัวเนาะ
ครับ
เขาว่าจิตอาสาคือเฮาต้องใจไปก่อนเหมือนที่น้องไอ้บอก แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องไปกระทบกับครอบครัวกระทบกับการใช้ชีวิตจะอีก็บ่ได้นะเจ้า
ครับ อืม วันนี้เฮาจวนต่างกู้ภัยของตำรวจทางหลวงครับได้มาอู้มาจากกับหมู่เฮาเพราะว่าตอนนี้เปิ้นจะเปิดรับสมัครอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวงนะครับเจิญประธานศูนย์กู้ภัยตำรวจทางหลวงเชียงใหม่มาอู้มาจากกันนะครับคุณณโรจน์เจียมจันยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้
ครับ
ตอนรับเข้าสู่รายการตอยต้องบอกคุณผู้ชมเนี่ยอีครับว่ากู้เตื้อเนี่ยบอกว่าจะภัยอะไรอย่างเกิดขึ้นก่อนแล้วแต่พี่อ๊อฟเฮาตึงหันชุดสีส้มมูเนี่ยเนาะ
า อืม
เข้ามาช่วยแล้วก็มาดูแลเฮาพอหันแล้วเฮาก็จะมีความรู้สึกว่ามีใครมาช่วยเฮาละ
แม่นเจ้า คือณตอนแรกอาจจะบ่ได้ฮู้จักเนาะ
ครับ
ครับ
เนาะเจ้า อันทางด้านของประธานเนาะคุณณโรจน์ แต่หันชุดมาก่อนละ
ครับผม
ครับ
<laughs> อย่างบางเตือเฮาไปหันเปิ้นเกิดเหตุหรือเปิ้นแยกการกันอยู่ เฮาก็บ่ฮู้ เอ้ย เปิ้นเป็นไผเป็นเจ้าหน้าที่จากที่ไหนต่างใด แต่ชุดนี้ฮู้ละ หันชัดเจน หันมาก่อน แล้วก็ฮู้ว่าเปิ้นปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่แน่ๆอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็กำลังมาฮู้ว่าเปิ้นมีในส่วนของอาสานะ
อืม
โอ้
ครับ
ก็สามารถที่จะเป็นแบบอาสาได้ ถ้าคุณณโรจน์ได้เล่าว่าภารกิจของกู้ภัยตำรวจทางหลวงเจียงใหม่
ครับ
ถ้าในภาพรวมเฮามีภารกิจอะหยังจะได้พ่องเจ้า
อ่า ภารกิจภาพรวมนะครับ เบื้องต้นนี่ก็คือจะสนับสนุนเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับ
อ่า
บางเตื้อแบบมีภารกิจตั้งดงตั้งด่านเขาก็ไปช่วยเปิ้ลหรือว่าอย่างนะครับ มีงานอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ภารกิจอันแห่งภารกิจก็คือเขาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เจ้า แสดงว่าเฮาขึ้นตรงอยู่กับตำรวจทางหลวงเท่านั้น
ครับผม
อ๋อ
อืม
มีตำรวจทางหลวงที่ไหนก็จะปะเฮาอยู่ที่หั่น
ครับ
อื
อืม
ม
คือมีภารกิจหลักๆก็คือช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง
ครับผม
ถ้านึกถึงภาพตำรวจทางหลวงก็นึกภาพถนนนะพี่อ๊อฟพอถนนแล้วสิ่งที่ตามมาคืออุบัติเหตุ
อ่า
นะครับนั่นก็คือภารกิจที่เราจะดูแลแต่ว่าก่อนอื่นที่จะจะรู้จักว่าเราทำหน้าที่อย่างพ่องเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะอย่างถึงมาเป็นอาสา
เออ แต่
อ่าครับ
เพราะจริงๆนี่ตั้งแต่แรกนะครับ คือตัวผมเองนะครับ ก็คือใครอยากช่วยเหลือ
อืม
ก็หาช่องทาง แต่ก่อนก็เคยอยู่แล้วก็ปุ๊บของตำรวจทางหลวงเปิ้นเคยได้ ก็คือรวมกลุ่มกันมาครับจิตอาสา
อ๋อ อืม
แล้วก็เลยก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีห้าสี่ครับ
เจ้า คือด้วยความหน้าตอนนั้นเนี่ยเอาเอาเป็นว่าใจเฮาเนี่ยชอบเรื่องของงานอาสาอยู่ละ
ครับ
ชอบเรื่องของการช่วยเหลืออยู่แล้วอีเนาะเออแล้วโดยปกติแล้วเฮาเนี่ยอยู่แล้วแล้วตำรวจทางหลวงเปิ้นหันกะเปิ้นหันว่าเฮาเนี่ยการเนี่ยตั้งจิตอาสาเนี่ยตั้งอาสามาก็เลยจวนว่ามาเนี่ยด้วยกันก่อ
ครับ
อ๋อแล้วเปิ้นบอกว่าเฮ้ยเฮาไปรวมกลุ่มกันมาอีถืออันอันแสดงว่าถือว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นบุกเบิกเลยอีกะเจ้า
ครับผม รุ่นบุกเบิกเลยครับ <chuckles> ที่ตั้ง
อืม
<laughs>
มา
ครับ คือเขามีใจอาสาที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พี่ออฟครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ ลองดูว่าบ่ได้นึกถึงอุบัติเหตุอย่างเดียว
อืม
หันภารกิจเปิ้นนักขนาดเลยอะครับเนาะ นอกจากอุบัติเหตุแล้วตะกี้รถน้ำมันหมดก็เติมน้ำมัน
ห้องได้เลยกะเช่า
เปลี่ยนยาง
ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> อ่า
นี่คือภารกิจที่เราทำ
ครับผม
เนี่ยมาตั้งแต่ปีไหนแล้วก็เจ้าคุณนโรด
ปี ห้าสี่ ครับผม
ปีห้าสี่จนตอนนี้ปีหกหกตัวใดอ่ะสิบสิบสอง
ครับ สิบสอง
สิบสองปีโอ้โ
ครับ
โอ้โฮ
หแสดงว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเฮาอยู่ตีเป็นอาสาของตำรวจทางหลวงมาโดยตลอด
ครับผม
สิบสองปีนี่คืออยู่ตีนี่มาตลอดเลย
ครับผม แต่ก่อนหน้านี้ก็ผมอยู่กู้ภัยที่อื่นเนาะ
อืม
แล้วก็คือตำรวจเปิ้นจวนมา
อืม
เจ้า
อยู่ ก็ทำมาเกือบสามปีแล้วครับ
อืม
เจ้าแล้วตอนแรกที่เปิ้นบอกว่าเฮ้ยเฮาไปรวมๆกันมาถามคนฮู้จักไขจะได้อยากจะมาช่วยพองเริ่มต้นณตอนนั้นปีห้าสี่กี่คนเจ้า
อ๋อ
ตอนแรกๆมี สิบเอ็ด คนครับ
โอ้ก็ได้นักอยู่เนาะถือว่านักกว่าเจ้าถ้าสิบเอ็ดคนนี่
ครับ ก็พอหายพอดีครับ <chuckles>
อื
<laughs>
ม
เออ
ครับ
สิบเอ็ดคนแล้วหลังๆมาก็เริ่มเรื่อยๆเนาะ
แล้ว เราก็เพิ่มขึ้นมาจากการที่มีคนที่มาเป็นอาสาเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากอย่างคุณนโรจน์เข้ามาเป็นแล้ว ในคนที่ทำงานด้วยกันนะครับ มีความหลากหลายอย่างใดในการเข้ามาเป็น เพราะแต่ละคนทำอาชีพแบ่งเวลาจะได้ครับ
อืมอืม
ก็ใช้เวลาว่างนะครับ
อืม
ก็เลิกงานบางคนก็ประมาณช่วงหลังห้าโมงก็มาช่วยนะครับ หรือว่าอย่างบางคนทำงานเปิ้นก็จะมีวันหยุดวันอาทิตย์พ่องหรือว่าอย่างเงี้ยครับ ก็สลับกันมา
อืม
ก็ของเฮานี่ก็คือจะบอกมีเงินเดือน จิตอาสา
นะ
อ๋อ
แท้ๆเลยครับ
สุดๆเลยเนาะด้วยใจ
ครับผม ครับ
ถ้าไขเข้ามาด้วยถามว่ามีค่าตอบแทนก็อีคือบ่ได้ละบ่ใจละ
มาได้ครับ
เฮาต้องใจล้วนๆแล้วฮู้ว่าคือด้วยใจและบ่มีเวลาเข้างานออกงานเนาะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
อืมคือเราต้องพร้อมเสมอ
ครับผม
ครับ
อื
ในฐานะที่เป็นอาสาแล้วก็เป็นรุ่นบุกเบิกเอาอีเนาะนะครับ
ม อืม
ในการทำงานของอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวง คุณนโรจน์มีเหตุการณ์อย่างที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจ
อืม
เอ่อ ว่าเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถจะคลี่คลายความเดือดร้อน ความทุกข์ความเสียใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็คืออันเหตุหลักๆนี่ก็คือแผ่นดินไหวที่เจียงไฮ้นะครับ ก็คือ
อืม
ไหวปุ๊บก็รวมกลุ่มได้ปุ๊บก็ไปกันน้องๆ ก็เดินทางก็บ่เกินชั่วโมงเราก็เข้าพื้นที่ก็ไปดูหน้างานก่อนนะครับ แล้วก็คือแหมวันมาก็รวบรวมลงในเพจ แล้วก็อ่านพี่น้องประชาชนเปิ้นก็ฮอมมาเนาะแล้วก็เปื้อนฝูง แล้วก็เราก็ไปทำกับคงกับข้าวไปช่วยเปิ้นนะครับ จนสถานการณ์คลี่คลาย
เจ้า อ๋อ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นเหตุการณ์ใหญ่อย่างอี้เนาะเอ้คุณณโรจน์บอกเราให้ฟังคืออันนี้เราไปติดเจียงไฮ้
ครับ ครับ
แต่นี่คือด้วยด้วยหลักๆแล้วเราอยู่ในพื้นที่เจียงใหม่
ครับผม
ก็คือถ้าเป็นอาสาที่จะมีทุกจังหวัดก็เจ้า
อ่า กู้ภัยตำรวจทางหลวงนี่จะมี อ่า โซนทางโซนอีสาน แล้วก็โซนทางภาคกลาง แล้วก็ทางใต้เลยครับ ก็จะมีเป็น
อ๋อ แล้วยังเหนือเฮานี่แล้วเจ้ามีมีทุกจังหวัดก็
บ่ บ่ทุกจังหวัดครับ จะมีเจียงใหม่นะครับ
อ๋อ เฮาก็เลยได้ไปจ่วยเจียงไฮ้
อืม
ครับ
อื
อืม
ม
นี่คือการทำงานของเรานะครับ
ครับ
ณตอนแรกสิบเอ็ดคนตอนนี้กี่คนแล้วก็เจ้า
ตอนนี้ สามสิบ ครับ
โอ
<laughs>
้
ใจเวลาเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่มาเป็นเนี่ย สามสิบ กว่าท่านเนี่ย นอกจากมีภารกิจมีงานแล้ว แสดงว่าใจทุกท่านนี่เกินร้อยพี่อ้อมเพราะเขาเข้ามาเป็นอาสาแล้ว
แม่น
แล้วจะมาเมื่อใดก็ได้
อิดก็อิดนะเจ้าเนาะ
ครับ
ครับ
ตุกก็ตุกเนาะ
ผม ครับ
<chuckles>
<laughs> เหตุมาบ่ได้ก็บ่ฮู้เปิ้นฮ้องตอนไหนเฮาก็ต้องพร้อมไป
ครับ ครับผม
ตังก็บ่ได้ที่บ้านก็ห่วงโอ้สปะอย่างแต่นี่ถึงบอกว่าใจล้วนๆต้องเกินร้อยแต้ๆถึง
ครับ
ครับ
จะมายาการตรงนี้ได้
เนาะ แล้วปีนี้เราจะเปิดรับสมัคร
อืม
อยากให้เล่าให้ฟังครับว่าในการเปิดรับสมัครอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวงเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าแฟนๆรายการพอกอยนะครับอยากมีโอกาสนะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งบางท่านอาจจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์
อืม เจ้า
อาจจะอยากเข้ามาร่วมงาน ตอนนี้เราเปิดโอกาสอย่างไรพ้องครับ
อืม
ก็คือตอนนี้ปี หกหก นะครับ เราก็เปิดเริ่มเปิดรับสมัคร ก็คือตอนนี้ถ้าใครอยากสมัครก็โดยในเพจ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อแล้วก็เข้ามากรอกเอกสารนะครับ ก็มาดูระเบียบการก่อนนะครับ ก็เข้ามาถ้ามีเวลาว่างนะครับ <chuckles>
อืม
หมายถึงว่าเฮาเปิดเฮาเปิดฮับนี่กูปีก็เจ้าคุณณโรจน์
ทุกปีครับ
อ๋อคือแต่แต่ละเปิ่นก็จะเปิดฮับทุกปีทุกปีแล้วแต่ละปีเปิดฮับช่วงช่วงเดียวกันเนี่ยก็เจ้าหรือว่าแล้ว
อืม
ก็
แต่
จะเปิดเรื่อยๆครับ แล้วแต่
อ๋อแสดงว่าในปีหนึ่งเนี่ยเปิดฮับหลายเตื้อ
ครับ
แล้วการจะเปิดฮับสักเตื้อหนึ่งมาเนี่ยเฮามันมันมาได้จะได้เจ้าหมายถึงว่าเฮาเฮาจะฮู้ได้จะได้อ๋อเนี่ยช่วงนี้จะต้องเปิดฮับละ
ก็จะช่วงใกล้เทศกาลเนี่ยครับ
อ๋อื
อ ม ในการเปิดรับสมัครผู้ที่จะเข้ามาเป็นอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวงนะครับ
เจ้า
ถ้าใครสนใจ
ได้ ได้ได้ข้อไอ้ก็ได้ความรู้ไอ้อย่างสปาอย่างติดตัวไปหมดเลยคุณณโรจน์
เนาะ
ครับ
หมายถึงว่าสิ่งที่จะได้รับนะความรู้เบื้องต้นในการปฐมพยาบาลได้โควตาในการอบรมจากกู้ภัยได้ประสบการณ์งานกู้ชีพกู้ภัยที่บ่มีขายตามห้างร้านทั่วไป
อืม
ครับผม
<chuckles> เออ
<laughs> เฮาไปโลกบ่ได้เลยเนาะ
ครับ
เออแล้วก็ครั้งหนึ่งเฮาก็จะได้ทำงานเพื่อสังคม
เออ
อืมยากก็เจ้าการที่เฮาจะได้เป็นอาสาสมัคร
ยากก็เบื้องต้นนี่ใจก่อนนะครับ
เจ้า
ถ้าคุณมีเวลา
อืม
แล้วก็ปุ๊บถ้ามีเวลาปุ๊บก็เข้ามาก็คือเราก็จะสอนนะครับ ก็จะมีจัดอบรม ถ้าอยู่ปุ๊บเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็จะมีเครือข่ายของน้องๆเนาะเราก็
อืม
จะจัดอบรมมันมีหลักสูตรหลายหลักสูตรนะครับ
อ
อื
ม แสดงว่านอกจากที่เราจะได้มาทำงานแล้ว
ม
ได้ช่วยเหลือสังคมแล้ว เรายังได้ความรู้ด้วยเนาะ เพราะมีการอบรมอยู่ตลอดแม่น
แม่น
ครับผม
ก่อครับ
เจ้าเสี่ยงกาสมัครอะหยังจะได้ก็เจ้า
อา
อาของศูนย์กู้ภัยตำรวจทางหลวงนี่สมัครฟรีครับ
โอ
อื้ ม
สมัครฟรีและถ้าได้เป็นด้วยกันก็ได้ไปอบรมได้ความรู้ได้หยังแหมเนาะ
ครับ ครับผม สมัครฟรีแต่ถ้าเกิดผ่านโปรก็จะต้องเสี่ยงค่าตัดชุดคนเดียว
อ๋อ
<laughs> บ่มีงบครับ
<laughs> อ๋อ
อ๋อ ชุดนี้คือตาคนเดียว
ชุด
ครับผม
เหรอครับ
โอ
อ๋อ
้มาได้อย่างนะได้เสี่ยงตัว
ครับ
ครับ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
<chuckles>
ครับ
ก็เป็นชุดประจำเป็นชุดประจำของเฮา
ครับผมเพื่อความปลอดภัยเนาะของ
อืม
บุคลากรและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับ
เจ้า
อื
อ๋อ
ม
แล้วแล้วยังคุณผู้ชมฟังอยู่ตอนนี้เฮาต้องมีคุณสมบัติจัดใดในเบื้องต้นของเจ้าที่เฮาจะสามารถไปสมัครได้
เบื้องต้นก็อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ
อ่าสาวปีขึ้นไปเนาะ
บ่เคยต้องโทษเนาะนะครับบ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อ๋อ อ่า
นะครับ
เฮาเช็คหมดเนาะ
ครับผม เพราะเรา
อืม
อืม
อยู่สังกัดหน่วยงานราชการเนาะของตำรวจเปิ้น
เจ้า
มันก็ต้องมีระเบียบวินัยนะครับ
อื มต้องเป็นตัวอย่าง
ครับผม
โอ้ต้องย่าตัวให้ดีนะเจ้าเต่าอี้เลยก็เจ้ามันยิงปูใจได้หมด
อืม ครับ
ได้หมดครับผม
มันยิงนักก่อ
ก็มีอยู่ สี่ห้า คนครับ ก็แล้วแต่วนเวียนกันมานะครับ เพราะมันต้องมีตัวบางเตื้อเกิดอุบัติเหตุเนาะ
อืม
เจ้า
ครับ
เข้าไปช่วยเหลือก็ ก็ต้องให้ผู้หญิงเพิ่นเข้าไปช่วยนะครับ
อืม
อื ม ในการทำงานกู้ภัยตำรวจทางหลวงนะครับ ตึงแม่หญิงและประจาย
ครับผม
ผู้คนสามารถจะเข้ามาทำงานได้หมดเลยในการจะดูแลกับพี่น้องประชาชนหลักเกณฑ์ก็บ่ยากใจของมาก่อนละ เพราะว่าสตุ้งสตางค์อย่างบ่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมในในความตั้งใจที่เราอยากจะทำในการดูแลกับพี่น้องประชาชน
อืม เจ้า <laughs> บ่ยากเนาะคุณณโรจน์
ครับผม
มีสอบอย่างนี้ก็เจ้าเขาเขียนสัมภาษณ์อย่างนี้ถึงขั้นนั้นก่อ
เบื้องต้นนี่จะสัมภาษณ์ก่อนเนาะ
อ่า
ก็ว่ามันคือสัมภาษณ์ใจคุณ
มันต้องคุยกันนะเนาะ
ครับ ต้องคุยกันก่อนครับ อย่างบางคนเพิ่นมาสัมภาษณ์แล้วก็หายเลยก็มี
อืม ครับ อ๋อ
ครับ
เหมือนเขาก็จะได้เล่าภารกิจเราเป็นไดพ่อง
ครับหรือว่าอย่างบางคนนี่สมัครแล้วลองมาฝึกงานสักกรรมไปเจองานแต้
ครับ
อ๋อ
แบบอุบัติเหตุหันเลือดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กลัวนะครับ
มาได้
อ๋อ
เพอบางครั้งเฮาเฮากึดมันก็บ่เหมือนเหตุการณ์แต่ที่เฮาต้องไปปะอ๋อแล้วอย่างการทำงานโดยปกติคุณณโรจน์เจ้ายังเฮาเป็นอาสาเนี่ยเฮาก็จะมีแบบสำนักงานของเฮาจี้ก้าหมายถึงว่าตึงวันนี่คือเฮาก็ต้องไปรวมกันอยู่ตรงหั้นหรืออยู่บ้านกันก็ได้แล้วก็โทรห้องกันเอาหรือลักษณะการทำงานเป็นจะไดเจ้า
ครับผม อ่าเบื้องต้นนี่ศูนย์กู้ภัยอยู่ในสถานีตำรวจทางหลวงนะครับ เชียงใหม่เลยนะครับ
อืม
ก็เราก็จะมารวมแล้วก็คือแบ่งนะครับ ก็ไปอยู่ตามจุดเนาะ แล้วก็หรือว่าอย่างบางคนงานการปุ๊บมีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ครับ ก็เขาก็จะแจ้งแล้วก็มารวม
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ออกไป
อืม
แต่อย่างเบื้องต้นนะครับก็คือเราเฮาสแตนบาย
เจ้า
ครับ พร้อมช่วยเหลือนะครับ
พร้อมช่วยเหลือเราเคยมีออกไปปฏิบัติภารกิจโดยบ่ได้มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง
ครับ
เราสามารถปฏิบัติภารกิจได้ก่อเจ้า
ได้ครับ
อ๋อ
อืม สามารถที่จะออกไปดูแลพี่น้องประชาชนได้เลยนะครับ
ครับผม
ทีนี้ถามห้องครับว่าถ้าสมมุติเราสองคนเนาะ
อืม
เกิดเหตุเกิดภัย
อืม
เราจะขอการช่วยเหลือจากอาสาเราได้อย่างไรพ้องครับ
เบื้องต้นก็ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนั่นก็ หนึ่งหกหกเก้า แต่ของตำรวจทางหลวงคือแจ้งเข้ามาครับ
อืม
ทั่วประเทศเลย แบบอย่างบางเตื้อเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าอย่างนะครับ รถเกิดยางรั่วหม้อน้ำแตกนะครับ
อืม อืม
น้ำมันหมด หนึ่งหนึ่งเก้าสาม
เจ้า เออ เอ๊ะถามเป็นความรู้นะเจ้าคุณณโรจน์มันทำงานสมาร์ทต้องถามซ้ำซ้อนกันก่อหมายถึงว่าเฮาก็เป็นอาสาของต้องมันจะมีกู้ภัยกู้ชีพของตีอื่นแหมหรือเต็มตำรวจแหมไอ้อย่างเงี้ยในในในหน้างานสักครั้งหนึ่งเอียเจ้า
อ่ามัน
หรือเฮาแบ่งหรือเฮาอะอย่างกันจะได้
มันบ่ซ้ำซ้อนครับ เพราะอย่างของเราปุ๊บ ยังมีอุบัติเหตุ ถ้าเราใกล้เราไปก่อน
อืม
ก็คือปฐมพยาบาลเบื้องต้น เบื้องต้นนะครับ แล้วก็คือฮื้อรถในเขต
อืม
เปิ้นก็ นำส่งต่อ
อืม
แล้วก็เราก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะบ่ซ้ำซ้อน เพราะของเรานี่ อ่า ทั่วในพื้นที่นี่เขาจะรู้
มันก็คือจะอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจทางหลวง
ก็เบื้อง เบื้องต้นของตำรวจทางหลวงโตย แล้วก็คือสายรองโตยครับ
อ๋อเอาแต่สายลักอย่างเดียวอีเนาะ
เพราะเราบ่ใช่ว่าจะบนทางหลวงอย่างเดียว ครับ สายรองโตย
เพราะเวลาแจ้งเขาก็ต้องได้รับแจ้งจากทุกทิศทางอยู่แล้ว
ครับผม
อื
<laughs> อืม
ม อย่าง อย่างของกู้ภัยเราเองเวลาที่เกิดเหตุอุบัติเหตุใหญ่ๆอะนะครับ แต่ แต่อุบัติเหตุนี่เราบ่ได้ให้เกิด ใครให้เกิดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการทำงานของเราอย่างเครื่องตัดถ่างนะครับ
อืม
กับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ตัวเองบ้างอะครับ
ครับ จะมีเครื่องมืออุปกรณ์ตัดทางนี่นะครับ แล้วก็จะมีรถยกใหญ่
อืม
อย่างเวลามีอุบัติเหตุขวางถนนหรือว่าอย่างนะครับ
อืม
เราก็จะเข้าไปเคลียร์พื้นที่
อืม
อืม ในการเข้าไปดูแล นี่คือความ
เขาก็พร้อม
ถ้าเปรียบไปแล้วคือความพิเศษนะครับ
เราบ่ได้เสี่ยงสตังค์ซื้ออุปกรณ์มูนี่เองเหมือนกับคุณนโรด
ของ
อ๋อ บ่ได้ บ่ได้เสี่ยงครับ เป็นของหลวงเนาะ
มีบ้างอีกาเนี่ย
มันก็มีหมวกถุงมงถุงมือเนี่ยครับ
อ่า
แต่เบื้องต้นอุปกรณ์เปิ้นมี
นิดหน่อย
แต่มันก็ค่อนข้างทรุดโทรม
อ่
ก็
อ๋อ
า
ให้คือแบบมีผู้ใหญ่ใจดีแบบสนับสนุนพ่องเนี่ยครับ
อ่า
อ๋อ
เนาะเฮาก็ใจกันมาเมินแล้ว
ถ้า พี่น้องประชาชนพอกอยรายการหรือฟังอยู่ อยากจะ คือบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเป็นนะครับพี่อ๊อฟเนาะมาเป็นอาสาแต่ว่าอยากจะบริจาคหรือว่าช่วยสนับสนุน
แม่นแม่นแม่น อืม ซื้อมาฮื้ออย่างอีเลย
อ่า
ครับ
ได้ก็เจ้า
ได้ครับ แล้วแต่จิตนะครับ
ครับ
จิตศรัทธาเลยกะ
ครับผม เพราะค่อนข้างของที่ใจอยู่มันค่อนข้างมันเก่าเนาะ เพราะเรา
อืม
วิ่งทั่วเชียงใหม่เลยครับ
อืม
อืม
แต่ก่อนผมยังไปถึงเวียงฮงเวียงแหงนะครับ
อ๋อ
ค่ะ ใจแต้ๆเนาะ
ครับ
ครับ
มีเหตุอะหยังที่ไหนไปตึงหมดโอ้นะเจ้าตอนนี้ก็สามสิบกว่าคน
ครับ
ยังปีปีหนึ่งเฮาจะได้มาเพิ่มเติมสักกี่คนจะได้คุณณโรจน์
ก็จะมีเข้ามาแล้วออกไปนะครับ บางเตื้อแบบ
ออกก็สลับ
เปิ้นบ่มีเวลา
วนๆ
แบบบางคนเปิ้นบ่มีเวลาเนาะ เปิ้นก็คือจะออกไปคนเดียว แล้วอย่างอันเนี้ยแบบคือค่อนข้างแบบมีเวลาแต๊ๆนะครับ
อืม
เจ้าเดี๋ยวก่อนเน้อหมายถึงสมมุติว่าเฮาอยากเป็นเป็นเป็นอาสาพอเฮาเข้ามาสมัครแล้วเฮาก็จะได้มาได้เลขอะหยังประจำตัวของเฮาอะหยังเอี้ยเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าเปิ่นบ่มีเวลาเปิ่นก็บ่ได้มาช่วยเฮาแต่เปิ่นก็บ่ต้องออกก็ได้หรือเปล่า
ก็
แล้วทำไมเปิ่น
มันจะมีแบบ
ต้องออกไปเอี้ยเจ้า
เป็นอุปถัมภ์หรือว่าอย่างไรครับ แต่คือเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีระเบียบนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งขอมาเข้าเวรเนี่ยสองวันก็
อ๋
อ๋อ
สลับกันมานะครับ
อด้วยความเฮาก็จะมีเงื่อนไขอยู่พอง
ครับ บ่ใจ้ว่าแบบคุณมาสมัครจะเอาแบบเอาชุดไปโก้ๆนี่บ่ได้ก็คือของเรานี่จะบ่เหมือนที่อื่น
อ๋อบ่ได้ อ๋อเข้าใจละหมายถึงมาอยู่สักเตือได้ชุดไปปุ๊บแล้วหายเลย
อืม
มีครับ
บ่บ่ได้เนาะจีอี้เขาจะเชิญออกเนาะ
ครับผม
ครับ ทีนี้เรา เราดูแลในการทำงานของหมู่เราอย่างใดพ่องครับ ในการเป็นกฎระเบียบ เอ่อ ในการดูแลกันเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างเช่นบอกกฎระเบียบที่มาแล้วต้องทำ
อืม
หรือแม้กระทั่งว่าการออกไปช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน ในการผ่อกอยครัวว่าบดีหันของเปิ้นแล้วใครได้เน้ออย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เรา เราป้องกันในกลุ่มเราอย่างใดพ่องครับ
เพราะค่อนข้างของ อ่า ของเรานี่ค่อนข้างสกรีนนะครับ คนที่มาเนาะ แต่อย่างใหม่ๆก็คือ คือน้องน้องๆเนี่ยเขาฝึกงานก่อน
อืม
ก่อน ก่อนจะมาใส่ชุดอย่างนี้ได้นะครับ
อื
อ่า
ม
ฝึกงานต้องใช้เวลา
ผ่านผ่านโปร
ครับ ต้องผ่านโปรก่อนครับ กว่าจะนี้เขาก็ต้องพอนิสัยของตัวเอง
อืม
อืม มันก็มีอยู่พ่องกับคุณณโรจน์ผ่านโปรมาแล้วมามาออกไลน์ตอนหลัง <laughs> หลังผ่าน
อืม
แต่แต่แต่ส่วนมากของเรานี่จะบอกปะนะครับ
โปร บ่ค่อยเนาะ
นอกจาก
อืม
เปิ้นจะหายไปคนเดียว คนหายนะครับ
อื
แต่คืออย่างอี้ของเรา
ครับ
ม
จะบ่มีนะครับ
อืมเหมือนเราก็แบบคัดกันมาเต็มตีแล้วเหมือนกัน
ครับผม
เนาะคือทุกอย่างถ้าใจมันมาก่อนน่ะมันมาก่อนอยู่ละ
ครับ
มันมาอันดับหนึ่งอยู่ละคุณณโรจน์อู้น่าสนใจเจ้าว่าบางคนถ้าจะมาสมัครแล้วมาเอาชุดบ่ได้ไปโกโก้เท่ๆบ่ได้แอบบ่ได้แสดงว่ามีประสบการณ์แกเจ้า
อืม
มีครับ
คนที่แอบอ้างของหรือเอาไปโกโก้เท่ๆแล้วบ่ได้มาเป็นใดเจ้าเราให้ฟังสักหน่อย
มีครับ บางเตื้อแบบได้บัตรเนี่ย
อืม
เปิ้นก็เหมือนแบบใบผ่านทางนะครับ
อืม
ก็เอาชุดทั้งบัตรทั้งชุดแขวนนะครับ
อืม
บางเตื้อแบบไปเจอเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
แขวนไว้ในรถห่ะ
คือ ครับผม
อ่า
อื ม
มีครับ <chuckles>
อืม
ต้องมีไงเนี่ย
ต้องมีคนหลายประเภท
ถึงเป็นกฎระเบียบขึ้นมา
ครับ เราก็มีการตรวจสอบคุมเข้ม
ครับผม
อันนี้คือที่ถามเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมสร้างความมั่นใจ
อืม
นะครับว่าในการทำงานของกู้ภัยเอง เป็น เป็นบุคคลกลุ่มหนึ่งที่น่ายกย่องนะพี่อ๊อฟ
อืม
นะครับ น่าให้กำลังใจแล้วก็อยากจะเชิญชวนหมู่เฮานะครับ เผื่อว่าหลายคนที่มีโอกาสหรือมีเวลารวมถึงมีความรู้ความสามารถ
อืม
นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปเป็นอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวงช่วยกันดูแลสังคมของเราย้ำสักหน่อยครับ ใครสนใจต้องแง่ใดพ้องเหรอครับ
ก็สนใจก็ติด ตามทางเพจนะครับ Facebook กู้ภัยตำรวจทางหลวงเชียงใหม่นะครับ หรืออันก็โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า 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 แปด นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รับ
อืม
โทรศัพท์ แล้วก็ลองสอบถามก่อนก็ได้ครับ
เจ้า
ครับ
โทรเข้าไปสอบถามได้
อืม
บ่ได้แจ้งเหตุเนอะบอกก่อนตอนแรก <laughs> ไปถามเรื่องสมัครอาสาเนอะเออนะเจ้า
อา <chuckles> ครับ
พอเฮาคัดเลือกรอบนี้แล้วเหมือนก็จะเขาจะได้แบบรุ่นใหม่เข้ามาแบบระยะเวลาการคัดเลือกเนี่ย
ก็คัดคัดเลือกปุ๊บ ก็คือจะฮื้อเปิ้นทยอยมาสัมภาษณ์ก่อนนะครับ สัมภาษณ์แล้วก็คือเริ่มลองงาน แต่ลองงานปุ๊บ
อุ้ยลองงานตัว
ครับ ต้องลองงานก่อน
อืม
แล้วคราวเนี่ยพอได้สักกลุ่มประมาณสักสิบเราก็จัดอบรมนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซี พี อาร์ นะครับ ก่อนจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จะได้มีความรู้
อืม เจ้า
แล้วก็พอมีความรู้ก็คือเรื่องของเรื่องท่านต้องแบบไปหน้างานออกไปทำและจะได้ประสบการณ์นะครับ
เจ้า ส่วนสูงเกี่ยวกับ
ส่วนสูงบ่เกี่ยวครับ อยู่ที่ใจอย่างเดียวบ่
น้ำหนัก
อืม
เกี่ยวครับ
กลัวเลือด เกี่ยว
อันนี้เกี่ยวนะ <chuckles>
ถ้ากลัวเลือดแต่ก็เพราะของเฮาบางเตื้อแบบมันอุบัติเหตุเนาะบางเตื้อไปโบกรถหรือว่าอย่างเพราะเฮาบ่ได้ว่า
ก็ได้มันก็มีงานที่บ่ได้อ๋อ
ครับ มันบ่ใช่ว่าเฮามีหน้างานเดียวก็คือต้องแบบไปเจอเลือดอย่างเดียวครับ
อ่าอ่าอ่า
ไปโบกรถอะไรอย่างก็ได้ เพราะเฮาจะต้องแบ่งหน้าที่เพราะของหน่วยงานเฮาปุ๊บแบ่งหน้าที่ไปปุ๊บคนนึงเข้าหาผู้บาดเจ็บแหมคนไปโบกรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็ต้องช่วยกัน
อืม บ่มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลอันหยังเลยสักอย่างวันนี้ใจล้วนๆสมัครได้
ได้ครับ
เพราะสอนฮื้อหมด
อืม
ครับ เพราะตัวเก่าตัวผมเองนะครับ
อืม
มาก็ศูนย์ทุกคนมาศูนย์นะครับ ก็คือมันต้องขวนขวาย
อืม
มันอยู่ที่ใจฮักนะครับ
อืม เจ้า
ครับเนาะ
อ้อ แล้วแล้วอย่างสมมุติว่าณวันนี้เฮาอยู่เจียงใหม่เฮาสมัครอยู่กับตำรวจทางหลวงที่เจียงใหม่แล้วเฮาไปอยู่จังหวัดอื่นเฮาไปอยู่กับเปิ้นได้ก่อหรือบ่เกี่ยวกันเจ้าจังหวัดไหนจังหวัดนั่น
ก็คือจะใดครับ
หมายถึงว่าสมมุติว่าณตอนนี้อยู่นี่แล้วเฮาไปตีจังหวัดอื่นเอาเปิ้นก็มีอาสาของตีจังหวัดอื่นเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เฮาบอกว่าเฮาเคยอยู่เจียงใหม่เฮาเข้ามาอยู่ตัวตีเพได้ก่อได้ก่อเจ้า
ได้ครับ
แสดงว่าเป็นเครือข่ายกันตึงหมดเนาะ
ครับผม
อ๋
อืม
อ
เพราะจะมีของประจวบคีรีขันธ์โดยเมืองกาญนะครับ
ครับ
อ๋อก็เริ่มละแต่บ่ได้มีทุกจังหวัดทั่วประเทศ
นะ ครับ แต่จะเป็นโซนๆไปครับ
อืม
อืม
ครับ กำลังบอกกอยไปตอยครับ เผื่อว่ามีคุณผู้ชมสนใจแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาสอบถามมาอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
เกี่ยวกับการทำงานของกู้ภัยตำรวจทางหลวงนะครับ ในช่วงเวลาของเผื่อว่าคุณผู้ชมจะสอบถามว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาร่วมหรืออยากจะมีโอกาสได้ทำบุญนะครับ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวน
อืม
เพราะว่าอย่างหันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องการผ้าห่อศพตัวอันนี้ก็สำคัญมั้งเหรอครับ
แม่นแม่น
ครับผม
อืม ใครสนใจบริจาคได้ตังใดครับ
ก็ติดต่อทางเพจกู้ภัยเลยนะครับ ได้เลยก็จะมีเบอร์โทรติดต่อแอดมินเพจได้เลยครับ
อืม
แต่เบื้องต้นหลักๆนี่ก็จะเป็นหมู่ถุงมืออะไรอย่างเนี้ยครับ
อืม
อืม เจ้า
อืม
เนาะก็ติดต่อถามกันเข้ามาก่อนว่าช่วงนี้
ครับ
ครับ
เฮาใครได้อะหยังค่าเหลืออะหยังจังใดกันพ่องสิบสอง
ครับ
ปีติยะอยู่ในสายงานนี้เนาะคุณณโรจน์ปะสะปะอย่าง
ครับ เจอทุกอย่างครับ
อ
เจอทุกอย่างเป็นประสบการณ์ทุกอย่างเหตุการณ์ก็หลายอย่าง
ืม
ครับ
บ่คาดคิดจะปะหยังก็มีแล้วเจ้าคนก็ทุกรูปแบบ
ครับผม แม่นแล้วครับ <chuckles>
เข้าเข้าออกออก
ครับ
อยู่กับเฮาเมินๆมาก็มี
ครับ
มีหยังอยากฝากถึงคนที่เปิ้นอยากจะมาร่วมทีมกับเฮาก็เจ้า
ถ้าเกิด อ่า ท่านใดสนใจนะครับ ถ้าพร้อมเนาะ ก็เข้ามาสมัครนะครับ แต่เบื้องต้นนี่ใจก่อนนะครับ
ใจเนาะ
มีเวลา
อืม
ครับ
นะครับ มานี่ มาอยู่ของเฮานี่ มันต้องได้เสี่ยงอย่างเดียวนะครับ มา <laughs> ก้าวออกจากบ้านก็ต้องได้เสี่ยงค่าน้ำมันรถละ แต่คราวนี้คุณก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ได้บุญ เฮาทำบุญนะครับ
ครับ
อืม
เฮา เฮาเสี่ยงมุมหนึ่ง แต่สิ่งที่เฮาได้รับมาบ่ได้เป็นสิ่งที่มีขายค่อย บ่ได้ว่าใครอยากได้ก็ได้
แม่น
แต่ว่าเป็นสิ่งที่มัน มันยิ่งใหญ่ นั่นคือการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อืม
ถือโอกาสเชิญชวนนะครับ
แม่น
ทุกท่านไปเป็นกู้ภัยตำรวจทางหลวง
เนาะ คือคือต้องบอกจี้แต่แต่คุณผู้ชมที่เฮาย้ำที่เฮาอู้เนี่ยคือเฮาอยากจะให้ได้หันว่างานเปิ่นเนี่ยมันเป็นอาสา
เนาะ ครับ ครับ
งานที่แบบจะต้องเสียสละถ้ากึดจะมาหวังประโยชน์เนาะคุณณโรจน์
ครับ
มาเอาบัตรเบง
อืม
มามีชุดห้อยในรถ
ครับ
มาได้ไปอวดไปอ้างไปเป็นแบบทางผ่านไอ้อย่างต่างๆเนี่ย
ครับผม
ขอคือหยุด
ครับ
หยุดอยู่บ้านนะ <laughs> บ่ต้อง
<chuckles> ครับ
บ่ต้องกึดมาสมัครไอ้อย่างสักอย่างนะเจ้า
ครับ
พอมันบ่ดี
เนาะ
มันมาย่างคือองค์กรเสียหายนะ
เปิ้นเสียเนาะ
ครับผม
ครับ
เนาะ
เนาะ ไผสนใจ
บางเตือมาแบบเนี้ยบ่ดีคนหนึ่งโดนตัวมดก็เจ้าคุณณโรจน์เกยก่อ
เคยครับ มีหน่วยของกู้ภัยทางหลวงนะครับ แต่เป็นจังหวัดอื่นเนาะ
อืม
อ
อืม
ก็มี
ืม
อืม
ครับ
แต่มันก็ยุ่งยาก แต่เราต้องสกรีนคน
ครับ
อืม
แต่ว่าท้ายสุดสิ่งที่เราจะได้รับนะครับ นั่นก็คือความภูมิใจ
ครับ
ในการเข้ามาเป็นอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวงนะครับ วันนี้ต้องยินดีคุณณโรจน์นักๆเลยครับ ที่มาแบ่งปันมาอู้มาจาเรื่องราวแห่งความภูมิใจที่เราได้มาเป็นอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวง แล้วก็ถือโอกาสเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ เข้ามาเป็นอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวงด้วยกันติดตามได้ทาง Facebook หรือว่าจะโทรหาหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ทุกอาชีพกู้คนมาเป็นกันได้ ยินดีนักๆครับ
ครับ
ยินดีครับ
ครับผม
ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับ กระเดี๋ยวเรายั้งกันกำเดียวครับ ช่วงหน้าปิกมาติดตามช่วงตายครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ